สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมในนะครับ
ไม่ไม่ได้เลยจริงๆ
เกม Minecraft นะครับเอ้าหายไปไหน
นะครับ ไอ้เรื่องเงียบๆดิแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนนะครับ พาเพื่อนใกล้ๆบ้านนะครับทุย ต้องต้องทำใจนะครับ
หรือยังครับคราวนี้ผม
เออค้าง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 ท่านผู้ชมค้าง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 ละค้างละ
ผมว่าผมได้กินอะไรแปลกๆในบ้านนะ
โอ้ค้าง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 ท่านผู้ชมค้างค้างแล้วค้างแล้วค้างแล้วเออ
โอเคครับ ผมว่าเพื่อนผมเป็นแหลกแหลกครับ
โอ้แหลก
โอเคครับแล้วมาพบกับเพื่อนผม
อ่าโอเคมาแล้ว มาแล้วครับ
คุณลิเวอร์พูลกับคุณไนท์ไนท์เป็นอะไรไนท์เอออุจะสวัสดี
โอเคมาครับ เยอะตัวที่
อ่ะตอนตอน
เอามาแล้วครับ
นี้ผมกำลังแหลกอยู่นะครับ คุณตาไนกำลังจะตาย เพราะถูกไอ้เจ้าเอิญมาตี
เก็บ ไปแล้วครับ
เขาตีนะ
ไปแล้วครับ
ห้ามตีนะครับ ผมเลือดเหลือสามเปอร์เซ็นต์นี่ตามจริง
โอ้จะ ท่านผู้ชมตอนจังหวะนี้จะค่ำแล้ว จะมืดแล้ว เราเล่นเออ map The Walking Dead อยู่นะครับนะโลกซอมบี้นะครับ ใครไม่รู้จักนี่โคตรเชยเลยครับ ทุย
คงงั้นแหละครับ
อ่าเป็น
นะครับเป็น เป็น
มัน The Walking Dead นี่มันเป็นหนังนะครับนะเป็นหนังซอมบี้อ่ะ
ไง ล่ะครับ เป็นหนังซอมบี้เหมือนหนังซอมบี้เลยเอ้ย
มันอยู่ในโลกซอมบี้มันอยู่ในโลกซอมบี้
แหลกแหลกแหลกครับแหลกครับ
มันอยู่ในโลกซอมบี้ มันอยู่ในโลกซอมบี้นะครับนะไอ้นี่ก็เพื่อนผมเองนะครับ
ได้แล้ว ได้แล้วครับ
แต่คนกลาง
อย่าอย่าอย่า
เออเออ
ผมได้แล้ว
เรื่องของมึง กูไม่รู้
อย่าคุณริเวอร์พูล
กูโดนเน็ตมามั่งดิ ขอบคุณครับ
ถึงไอ้ไปมันจะเข้ามามันก็ไม่เจอเรา
ใช่เฮ้ยไหนไหนไหน
เว็บ เฟซบุ๊ก
เราวันนี้
นะครับนะเมื่อกี้ไอ้เพื่อนโง่คนหนึ่งมันเข้ามานะครับนะไม่ต้องไปแคร์มันหรอกครับ
แต่ผมตอน
นะ
ไอ้เพื่อนนี่มัน
นี้ผมว่าผมเจอเมล็ดใครเอาก็ช่างแม่ง
โคตรดีเลยครับ
ไอ้ไหนเยาใคร <laughs> ทุย อย่าพูดภาษาใต้เดี๋ยวเพื่อนผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง
ใช่เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังไม่
ไม่ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
ไม่ได้เลยจริงๆไม่รู้ใครตีต่อยหน้าแม่ง
ถ้าผู้ชมเยาไข่จะพูดเล่น
บาบอย
ใครต่อยไอ้นายวะเมื่อกี้เราเห็น
ไม่ได้ต่อยเลยพูดเล่น
เดี๋ยวข้าพูดทีละ
<laughs> พูด
เดี๋ยว
คน
เล่น
เฮ้ยจะ
อย่าไปยกมือฆ่าทีละคนเลย
เออโอเคครับโอเคครับ
พี่พูดเดี๋ยวเมื่อกี้เราทำอะไรดีนี้จะเอาจะต่อย
เออ
แต่ไม่มีตังค์
ปุ๊บจะ
กดออกไปเลยตรงนี้อย่าไปมองอย่าไปแค่แบบว่า
ไม่ได้ต่อย เพื่อนมาดี
ทนค้างอยู่โคกฟ้าฟ้าเราถูกกินกลายเป็นอมตะยังจะดีกว่ากระมือที่มีอยู่ลุยไปโคนแหงแล้วเบื้องข้างในที่ตอนมันออกมาถ้าร่างกายถูกตึงไปทั่วมันแล้วที่กลัวและมึงว่าฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่ามัน
แต่ผมได้แล้วครับตอนนี้
เฮ้ยเมื่อกี้น้องวานน้องเห็นซอมบี้อยู่
เออเออ
แต่สุจริตคิดว่ารอ
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ โอ้โหไอ้ไหนบินได้ เอาไปหนึ่งนะครับ
ชมพู่เมื่อกี้น้องเห็นชัดเลย
เออตกลงกูไม่รู้
นั่นไงว่าแล้ว
กูอย่าไปมองอย่าไปแค่นะทนค้างอยู่ก็ฟ้าฟ้าเราถูก รายละเอียด ไปหนึ่งนะครับ
ขอเวลาสักห้านาที
อ่าแล้วกูจะลบอันนั้นนะกระแสแยกล่างไงล่ะครับ
พอเลิก อย่าเลยไหนโอเคมา มาต่อกันเลยมาต่อกันเลย
อ้าวไอ้สัสสุจริต
อ่าเพื่อนหาย วืดเพื่อนหาย จริงดิเพื่อนหาย เพื่อนหายจริงดิ อะไรวะ
เพื่อนคุณอยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยเป็นหนึ่งไอ้
เอ้ยแกเข้าแกก็หาพวกเรา
พอละเอิร์ด เอ้ยไม่ใช่อะไรไอเอิร์ดโอมามึงอยู่ไหน
น้องบูบู
เอิร์ด นั่งไงกูเห็นมึงเลยเออต้องขอไปนะครับที่พูดคำหยาบนะครับแม่
ปูครับช่วยผมด้วย
ไม่ได้เลยจริงๆ เออเดี๋ยววิ่ง
ปูอยู่ไหนอ่ะ
เราไปตายเราเราไปสบายแล้วเอิร์ดไอ้ทุยเราไปสบายแล้วแปะ อ่ะเกิดอะไรขึ้นเอิร์ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหน
ทุบเรา
พาเราไปตายเร็ว
มึงตายทีละคนเลย
เอาไม่ได้
ฆ่ามึงคนเลย
ใช้ walking ไอ้นู่นไหม walking dead ใช่ไหม
อ่ะแป๊บนึงนะครับนะแม่เพื่อน
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เพื่อนนี่มันโคตรเสียงดังเลยสัตว์
พี่บูแกแกไปนี่ก่อนเร็ว
มึงอยากแกะกูมามึงแกะ
บูแกเตอร์
เก็บบ้านพี่เองสินะครับแม่
คุณช่วยเขาหน่อย
เราจะตัดไปตอนที่เพื่อนผมมานะครับนะโอเคตัดแล้ว โอเค
เอานี่ไป
โอเคครับท่านผู้ชมมาต่อกันครับเพื่อนผมมาแล้วครับโอเคครับอ่ะเอาเพื่อนเอาดาบดีครับ
เอาดาบสิครับอีดอก
เราจะไม่โกงนะครับนี่คือ เอ็ม ซี พี อี มาเติมแบบบลูกับบลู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 
เจ๊พี่บูพี่บู พี่บูแลดาลังพี่บู
ไอชิบหายไปเลยวะยังไงกู
มือแล้วพี่บูทำไม พี่เจอเจอแมงมุมเจอแมงมุม
ไอ้คาดิเอิร์ธเคลียร์เลย
ทำไมต้องไปถึงวะ
เคลียร์เลย
ก็มึงเป็น
เคลียร์เลยเพื่อน
นักคิดเกม
เคลียร์โอ้ไอเอิร์ธระวังไอเอิร์ธระวังซอมบี้ไอ้นายช่วยดิซอมบี้ซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยไอเอิร์ธไอเอิร์ธไปไอเอิร์ธเจ้าใครไอเอิร์ธเจ้าใคร
มึงแหลกมันแหลกมันแหลก
ไอเอิร์ธเจ้าใคร
พี่บูทุบไม่ได้ทุบไม่ได้
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธเจ้าใครไปดึงไอเอิร์ธเจ้าใคร
เอ้าแล้วทุบไม่ได้
ไปนึงไปนึงเราขอวิ่งไปนึงขวดแรกเลยตอน
เอ้ยตายเหรอ ไม่
มึงตาย
ทำไมมันถึงเป็นงั้น
ไอเอิร์ธเจ้าใคร เฮ้ยแหลก
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแหลกแหลกของแท้ เดี๋ยวของ
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เออ เราเย้าไอไอเอิร์ธเราเย้าใครผู้เล่น
อยู่บ้านอ่ะ
เฮ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมตายแล้วผมอยู่ในโลกอาเบะแล้วโอ้
เอ้ยช่วยเราด้วย เอ้ยช่วยเราด้วย ไม่ช่วย
เฮ้ยท่านผู้ชม
มาตกลุม
เหลืองของมึงไม่ใช่เหลืองของกูเอาไปเล่นครับไอเอิร์ธเราเจอเองละ
น้องมึง เฮ้ย
เอ้ยชิบหาย
ระวังระวัง
ทุกคนมาอยู่ในเทนี่กันหมดเลยปะนึงกูแหลกผมแหลกท่านผู้ชมผมโคตรแหลกเลย เฮ้อ ผมนี่มั่วเลย ปะนึงแหลกแหลกมันนึง ผมขออนุญาตโกงนะครับโคตรแหลกเลยไม่ได้เลยจริงๆนะครับแม่ขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ
เฮ้ยเอาจริงดิ
ยุ่งด้วยครับผมยุ่งนะครับ
เอ้ยแหลกเอ้ยแหลกของแท้ละไม่ได้ละ
เออนายทำอะไร
ตัวดี
นี่ นี่นี่เยอะเคย
จะ
แล้วออรอนไอ้โบตูด ไอ้พวกตูดไปนึงไปนึงรอแป๊บนึงไปนึง
รอสักแป๊บ
เออโอเคอ่าอ่าหลุดเลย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 คำเดียวนะครับ
ให้คุณบูบู ว่างั้นผมผมก็
ตอนนี้ผมประกาศได้คำเดียวนะครับเสียโว้ยเสียโว้ย
แล้วผมเรื่องแล้วผมโดนได้แล้ว
พูดเล่น ไปหนึ่งนะครับ
ระหว่างนั้นก็
จะเข้าแล้วครับจะเข้าจะเข้าแล้วครับ
ไม่ทันแล้วครับผมไม่เห็นของใครเลย
ของเออเออจะเห็นของนั้น
ไม่ผมเห็น
จะเห็นละเอ็น
ก็ไม่เห็นของใครเลยครับ
เอ้ย The Walking Dead อย่าไปแคร์อย่าไปมองอย่าไปแคร์เพื่อนทนค้างอยู่ทนมันค้างอยู่คอกฟ้าฟ้ารอถูกกิน อ่ะมาต่อกันเลยมาต่อกันอีกแบบหนึ่งแบบนั้นปวดหัวเลยค้างเลยแหลกเลยไปหนึ่ง
นั่นอะไร แต่ผมเข้าได้แหละ
ตู้เย็นโลกไหนวะ
เฮ้ยอย่าแหลกแหลก
เฮ้ยโดนเย้าใครเอาบุญแล้ว
เฮ้ย
ใครว่า
เฮ้ยอ่านบุญอะไรเราเอ้ยไปหนึ่งท่านผู้ชมแหลกโคตรเลยไปหนึ่งท่านผู้ชมไปหนึ่งท่านผู้ชมไปหนึ่ง
อัดบูทุกคนเลย
ค่ะทุกคน
โคตรแหลกเลย
มีมนุษย์แปลกหน้าอุยเข้ามา
ไอชิด ใครตีกู
มีมนุษย์แปลกหน้าเข้ามาหนึ่งคนเป็นสตีฟโลเฟน
จริงเหรอวะ ตีโฟเฟนเฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งมันมันเป็นตัวอาเบะนะครับท่านผู้ชมอย่าไปยุ่งมันนะครับ เฮ้ยใครถูกเป็นกระบอสใครถูกถือว่าเป็นกระบอส เป็นใครถูกถือว่าเป็นกระบอส
ไอ้ปูอยู่ไหนขอตัวตาพี่ปู เฮ้ยใครทุบอ่ะ
อ๋อ
ทุบแล้วทำไมอ่ะ
แต่ถูก
ทำไมทุบ
อย่ามา
อ่าไปหนึ่งไอ้ยาไอ้พวกนี้มันทะเลาะกันอยู่นะครับแหมไม่ได้เลยจริงๆเลยครับ
ตามเอออ้าวแล้วผมจะตามเบิร์ดมาทำพระแสงแยกล่างอะไร
ระหว่างนั้นผมก็แอบซ่อน เฮ้ย
ไปเลยเอิร์ธไปเลย
เฮ้ย
ตัวใครตัวมัน
ผมตามภูไปแล้วตอนนี้
ไอเอิร์ธไปเลยไอเอิร์ธจะเย้าใคร
เฮ้ย
นี่นะ
พี่พูดแหลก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 
อุ้ย ไอเอิร์ธลุกขึ้นได้
เราแค่แหลกแหลกแหลก
อุ้ยอุ้ยเป็นเคสแดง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 เคสแรก
ก็แลกครับ
พี่พู
ไปหนึ่งท่านผู้ชม
พี่พูเมื่อกี้ตอนว่าน้องวิ่งคนแหลกเลยอ่ะ
อือหือควานเกอร์เตอร์ chapter สี่นี่หว่า
โอ้ยจริงอะครับผมตอนนี้ผมแหลกมาก
เฮ้ยเพื่อนผมเยาใครท่านผู้ชมเพื่อนผมเยาใครพูดเล่นครับ ผมพูดเล่นครับ
แล้วผมเหรอ
กูทะลึ่งแล้ว
สมองฟอโมนี่มึงไม่ชอบมึง
อะไรนะ
พี่พูมันด่าพี่พูนะ
ผมไม่ได้ด่า
อืม อะไรเนี่ยมันทำอะไรมัน
เยอะ
ผมด่าเจ้าเอิร์ธไงเพราะมันไม่ด่าผม
ไอ้เจ้า อือหือเอ้ยอย่าอย่าขึ้นใครห้ามขึ้นใครขึ้นโดนถืบแน่ ไอ้นายโดยเฉพาะมึง
แม่งแน่ไอสตีฟโลเฟน
สตีฟโลเฟน
ขึ้นแม่งเนี่ย
ห้องน้ำนี่ว่า
เยอะ
มันห้องน้ำนี่ว่า
แต่ว่า
เยอะ
ทุกคนแน่อะไรวะ
อยากเข้ามาไอ้นี่มันไอ้นี่มันไอ้นั่นนี่ว่าเขาวงกด
ไอ้สัสกูจะรีบมึงทุกใคร
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า เฮ้ยอย่าพูดภาษาใต้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ฟังไม่รู้เรื่องแน่ๆจ้า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยพี่บูเขาก่อนจริงนะเฮ้ยบู
บูบังพองเออ
บู บูไง
บุ๊
เราตายแล้วเอิญ
ผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
ผมตายแล้วครับท่านผู้ชม
ผมเห็นแล้วครับตอนนี้ผมเห็นบูบูแล้วครับ
พูดเล่นครับ ผมเห็น บูบู
อย่าเรียกเราเข้ามาบูวน
บูพองมือ
เออด่ามัน ผมว่าตอนนี้ผม
เจิด
ขออภัยนะครับพูดคำหยาบนะนายจ้า
กำลังรอไงครับ
ไม่ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
อย่าตี
เราหิวเออเราหิวเอ้ยไปนี่นี่แปะแล้ววิ่ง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 สุดชีวิต
ห้ามห้ามห้ามไปดูห้ามไปดู
ใช่ทำไมไปดู
นะครับนะไปเลย
ผมมีมีด
มาเร็วไปวิ่งวิ่งวิ่งรอบโลกเลยเอิร์ธผู้เล่น
พี่
ตามเรามาตามเรามาเราโลต้องไปที่ไหนเราโลต้องไปที่
พี่พูดอะไรเซิร์ฟนี่เหรอ
ก็ออกนะ
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูเอาผู้เล่น
แล้วก็มึง
เอ้ยเรามาเร็วไอ้
กูยา
โบเยาใคร
เออเอาทำไม
ไอ้หิวหิวหิวไปหนึ่ง ไอ้ไอ้โบเยาใคร
เฮ้ย
เป็นนะผู้ชมหิวโคตรเลยไปหนึ่ง
พี่มูอยู่เลยดิว
เล็ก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 
ใครหิวโดนถือปุดแล้ว ท่านผู้ชมผมหิวโคตรเลยท่านผู้ชมใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชมผู้ชมท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมฮะ
ใช่
กันไอเอิร์ธเอาอาหาร
เยอะ
ไออันดอเซิร์ตไอเอิร์ธดอซัน
ไอ้เหี้ย
ไอเอิร์ธเก็บเก็บเอาอาหารทำไมเอาโดนถืบแน่
เยอะเยอะ
อย่าไปลอยไหนเลยไอไหนมันไปสบายล่ะ
ไหนไป
ใครไม่รู้ว่าไปสบายนี่คืออะไรนะครับโคตรเชยเลยครับทุย ไอไอแอนดอเซิร์ตมานี่ดิ โอ้ยแหลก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 
ถ้าแหลกจริง
โอ้ย
เฮ้ยจริงว่ะ
ไปขึ้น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 เลยขึ้นเลย
โอ้ แอปเปิลมา
ไอแปะเยาไข่คือผุดลันไป ไม่ไหวละไอเอิร์ธ บินบินแป๊บตุกบินแหละ
ขอเอิร์ธคอยนั่นแอปเปิลทอง
แอปเปิลไม้ทอง
เสียใจกูแดกหมดแล้ว
อ๋อเรื่อยๆก่อน
<laughs> เอ้ยพูดแบบเออเออฟินาเล่
เสียใจกูแดกหมดแล้ว ทำมึงอยาก
เฮ้ยโบนี่แค่แป๊บขึ้นมาดิลองขึ้นมาได้แล้วกัน
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยแปะเยาเอ้ยไอไอแกะเยาใครแกะเยาใครเฮ้ยไอ้นายแกะเยาใครจริงกันเลย ไอ้โบนูนหายฮะไอ้โบนี่หายจริงกันเลย
ไอ้ผู้ไอ้ไหนตามมารู้แล้วไปทางไหน
มันนึงงงเลย มันนึงไอ้โบนี่หายไปนึงงงเลย เออวันนึงไม่เห็นชื่อมันว่ะ The hell
แห้วแห้ว ตามตัวมา
เฮ้ย เจอบ่อน้ำพูดเล่นไม่เจอเลย
แล้วแต่มึง
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูพูดเล่น พูดเล่นนะครับนะผู้ชมแม่ไม่ได้จริงๆนะครับ เราจะตัดไปไปตอนที่เพื่อนผมมานะครับ นะแม่ไม่ได้เลยจริงๆ
ที่ตามมามาไม่มีครับวันนี้ผมกำลังจะสู่ทางออกแบบอย่างสดใส
มิคาสะเลออนฮาร์ดไอปั้นดอแซ่โอเคมาต่อกันเลยนะครับเจอเพื่อนแล้วครับคนหนึ่งครับเป็นหนึ่งครับค้างครับ
เนี่ยพี่พูดลงแรก
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูพูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับทุกผู้ชมแม่ไม่ได้เลยขอบสนามต้นเทนวันนี้ผมรู้สึกทรงอก ยกลงมาที่กระเพาะเหมือนมีคนมาทะโละในกระเพาะโถชีวิตมันช่างแสบทรมาน เป็นเข้าไปก่อนเพื่อนมันเข้าไปนะเฮ้ยไอ้นายเยาใคร
อย่า เอโยใครหาย
<laughs> เออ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 ท่านผู้ชม
เฮ้ยพี่พูดแค่แหละแค่แค่แหละ
เคแหละตัวใครตัวมันละเออตัวใครตัวมันจริงอะไร
เด็กไทยครับมา
นั่นไงตัวใครตัวมัน อ๋อ พูดลันนะไม่ไม่ได้เลยจริงๆเข้าซุปไหนเออ เอาดิ เอาดิเอาดิอีเดาเออพูดเล่น
กูไม่มีเซิร์ฟไอ้สัตว์
ไปโลดมาดิไอเอิร์ธไปโลดเซิร์ฟดีๆมาดิเอาเซิร์ฟที่มันแหลก
ได้
ไม่แต่เสื้อ
โอเคมาเรางั้นสำหรับพันนี้ก็ขอจบไปเป็นเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับใครชอบกูและชอบมากๆกูกูสำหรับวันนี้วันนี้ ลิ้นพัน